สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ Daddy on Duty นะครับผม ก่อนอื่นผมมีเหตุผลที่ผมหายไปนาน ตอนนี้นะครับซิดนีย์ประเทศออสเตรเลียนะครับในรัฐนิวเซาท์เวลส์เนี่ยเขาประกาศล็อกดาวน์เป็นอาทิตย์ที่สามแล้วครับผม ก่อนหน้านี้ประกาศล็อกดาวน์มาสองอาทิตย์ใช่ไหมครับ แล้วเขาก็ต่อไปอีกหนึ่งอาทิตย์ เหตุผลที่โควิดกลับมาระบาดรอบนี้นะครับ ผมก็อย่างที่เล่าไปที่มีคนกักตัวแล้วหนีออกมาทำให้โควิดติดระบาด Uber ไปไกลเลย ก็วัคซีนที่นี่ก็ฉีดเขาให้ฉีดฟรีนะครับผมไม่ต้องเสียสักอย่างไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลย แต่โดยการที่คนยังไปออกไปฉีดไม่เยอะ
ป๊าป๊า
แล้วเริ่มแรกเขาฉีดเฉพาะผู้สูงอายุ
ป๊าป๊า แล้วก็บอก
อืมเดี๋ยวเราแกะบล็อกกันไงทำให้ตอนนี้โควิดกลับมาระบาดอีกรอบนึง ตอนนี้นะครับผมตอนเวลาทำงานทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือคนที่ทำงานอยู่ในร้านคาเฟ่เหมือนผมเนี่ยต้องใส่หน้ากากทำงานนะครับผมคือลำบากมาก ผมเป็นคนที่แบบฮัดชิ่วง่ายอะแล้วมันจะกระจี้ตรงจมูกตลอดเลย แต่ก็ต้องทำไม่งั้นก็โดนปรับครับผม แล้วก็พอเขาประกาศล็อกดาวน์ใช่ไหมครับทำให้เศรษฐกิจแถวที่ผมอยู่เนี่ยมันก็ down ลงนะเพราะนักท่องเที่ยวไม่มาทำให้ที่ร้านเนี่ยครับต้องตัดพนักงานที่เป็นแบบ junior เป็นแบบพวกตัวเสริมอะไรเฉยๆคนที่เป็นตัวหลักก็ต้องทำงานยาวเลย ผมทำงานติดต่อกันมา สิบสาม วัน วันนี้เป็นวันที่ สิบสี่ ที่ผมได้หยุด คือแบบจะน็อกแล้วผมเลยไม่มีเวลาถ่ายคลิปเลย <laughs> แล้วเมื่อคืนก็ไปปาร์ตี้งานวันเกิด ของเชฟที่ร้านที่บ้านเจ้าของบ้านผมแบบว่าผมเป็นคนไม่ค่อยกินเหล้าเนาะ ที่ฮะ เอาบ้านเจ้าของบ้าน บ้านเจ้าของร้าน เมื่อคืนผมแค่กินไวน์ผมจำได้ผมกินไปสี่แก้วเองมั้งน็อกเลยน็อกแบบว่า ตอนนี้ก็แบบสลืมสลือมาก <laughs> เอาดับแล้วเหรอ ครับผม
อะไรอ่ะ
คือการต่อล็อกดาวน์เป็นอาทิตย์ที่สามเนี่ยก็มีกฎต่างๆที่ออกมา เข้มขึ้นเพื่อเพื่อเผื่อเพื่อไม่เพื่อพยายามไม่ให้คนออกมานอกบ้าน ซึ่งจากที่ผมทำงานอยู่ที่ Southern Highlands ใช่ไหมครับ ผมยังเห็นช่วงเสาร์อาทิตย์ยังมีคนในซิดนีย์ครับ เดินทางมาเที่ยวที่นี่เลยก็แบบ จะมาทำไม เห็นข่าวที่เมืองไทยแล้วหดหู่มากเลยครับ ตอนนี้ยอดผู้ป่วยนี่พุ่งสูงปรี๊ดเลย ล่าสุดนายกก็ประกาศไม่รับเงินเดือน สามเดือน รวมค่าตำแหน่งและค่าเงินเดือนแล้วก็ประมาณ สามแสนบาท อืม <laughs> น่าจะช่วยได้อยู่นะ นั่นแหละครับ เห็นข่าวประเทศไทยก็หดหู่ที่นี่ก็ไม่ต่างนะผมตอนนี้โควิดกลับมาระบาดก็แย่ คือการล็อกดาวน์รอบนี้นะครับผมรัฐบาลออสเตรเลียก็ยังช่วยเหลือนักเรียนที่ได้รับผลกระทบนะครับ เช่นคนที่อยู่ในเมืองแล้วร้านต้องปิดอะไรเงี้ย รัฐบาลก็ช่วยเหลืออยู่ ถ้าคนทำงานได้ ยี่สิบ ชั่วโมงต่ออาทิตย์เนี่ย จะได้เงินช่วยเหลืออยู่ประมาณ ห้าร้อย ต่อ week ถ้าน้อยกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงอ่ะจะประมาณ สามร้อย กว่า ก็ก็ถือว่ายังดีที่มียังได้เงินช่วย
นี่ค่ะ
อืมอืมอืมก็ วันนี้เดี๋ยวจะมาแกะกล่องของขวัญเพราะว่าเดือนนี้เป็นงานเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของผมกับมาชู ผมเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มาชูเกิดวันที่ ยี่สิบสอง ก็พี่อดาส่งของขวัญมาให้สามกล่อง กล่องใหญ่มาก
ชู
one two three
ป๋านะ
ขอบคุณพี่อดามากเลยนะครับผม
ป๋า นั่นก็ของคน
ครับ น้องคิดก่อนจะพูดน้องคิดให้เสร็จก่อนแล้วค่อยพูดกับป๊าป๊าโอเคไหมก็พี่อดาส่งของขวัญมาทุกปีนะปีที่แล้วก็ส่ง
คน ป๊าป๊านั่นนะนั่นคือกูคืออัน
มาชูครับมาชูคิดให้เสร็จแล้วค่อยพูดลูกไม่พูดแล้วคิดไปคิดก่อนแล้วค่อยพูดออกมาก็ขอบคุณพี่อดามากเลยนะครับพี่อดาก็เป็นเจ้าของบริษัทเอเจนต์ Eden Student Service เนี่ยนะครับที่ผมคอยพูดตลอดเป็นเอเจนต์ที่เชื่อถือได้และที่ผมรู้จักด้วยก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อไปได้ครับ
ป๊า ขอ
Eden Student Service
เอา
ครับ
คนที่อยู่ชูลิเพียนี่
ไม่ใช่อันนั้นแบบป๊า tricking น้องเฉยๆจริงๆแล้วมันเป็นกล่องของมาชูอ่ะป๊าจะได้รอมาชูแกะไง
Yeah. Silly Daddy.
โอ้โห ชอบไหม
Wow.
มันคืออะไรอ่ะ
ที่ปาร์ตี้
Tea party เหรอ
อีกอันหนึ่งอ่ะ
หืม
ไอ้ชั่วโมงอ่ะนึงอ่ะ
ถุงมีถุงมือมีแค่อันเดียวค่ะลูกเขาใช้มือเดียวเวลาจับ
ตัวเองทาลิปทำไมอ่ะ
<laughs> ชูบอกว่าไงชูบอกว่ามีทำไมนะ Look beautiful ใช่ไหม
Beautiful.
Thank you.
แต่น้องก็หลา More from Australia.
อ่าไอมาชูลองนั่งดูสิชอบไหม เห็นอย่างนี้เหมือนจะง่ายนะครับโอ้โหต่อกันเหนื่อยเลย ก็
ทำไมได้อย่างนี้
<laughs> มีตู้เย็น
ฮะทำไมได้อ่ะ
<laughs> ที่แขวน นี่ไงลูก
อันวันอ่ะ
อ่า
ให้มี
ไมโครเวฟ
ให้มีเอกอ่ะ
ติดติดติดก็นี่แขวนด้วยกันได้ลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวขอเวลาไปเล่นกับมาชูก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปดูบรรยากาศช่วงโควิดใน ละแวกนี้กันว่าคาเฟ่เขาปรับตัวกันยังไงอะไรยังไงคงไม่ปรับตัวอะไรกันมากหรอกเพราะปีที่แล้วก็โดนมาหนักกว่านี้อีก
กินน้ำอ่ะ
แล้ว แบเรลยิ่งหนักกว่าเดิมอีกโดนทั้งโควิดแล้วก็มีไฟไหม้แถวธนาคารซึ่งทำให้ตรงถนนตรงนั้นเนี่ยเขาปิดถนนหมดเลยคนก็ต้องเดินเอาแล้วเป็นถนนหลัก ทำให้คาเฟ่ในอยู่ในช่วงที่เขาปิดถนนอ่ะก็เงียบไปโดยปริยายเลยน่าสงสารจริง ใครทำธุรกิจช่วงนี้นี่ทำใจครับผมอะไร เช้าวันใหม่เอาแบบสดๆเลยนี่เพิ่งตื่นแล้วทำกับข้าวเสร็จปกติจะไม่ค่อยได้หยุดอยู่ด้วยกันแบบตรงเวลาเสาร์อาทิตย์เท่าไหร่ อาทิตย์นี้พิเศษหน่อยเจ้าของร้านให้หยุดอะไรคะลูกน่ากินมากเลยอ่ะ นี่อะไรคะอันนี้ของป๊า scrambled egg กับ roll อันนี้เป็น roll ที่ทา เอ่อกาเอ่อ <laughs> เนยกระเทียม garlic butter ผมชอบมาก
ป๊าป๊าแล้ว
แล้วเอาไปอบ
ทำไม
air fry
พาแล้วทำไมของน้องไม่มีอ่ะ
นี่ของน้อง อันนี้ของน้องก็ป๊าป๊าก็ทา garlic กับ butter ให้ครับ poached egg แล้วก็มี sausage ด้วย ของโปรดน้องเลยอ่ะอันนี้เพิ่งซื้ออันใหม่มาอันเก่าพังมาชูชอบขย่ม น่าดีนะ ปุ๊บ เจอข้าวมะเขือเทศมาด้วย
ป๊าป๊านี่ลองเซนับง่ายรู้ไหม
ค่ะกินให้หมดนะ ตอนนี้เอามีดมาให้น้องสิ วันหยุดอยู่บ้านทีไรนี้อากาศอึมครึมตลอดเลยนี่ก็ ดูใน iPhone เขาบอกว่าฝนตก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ยังไม่ตกโชคดีมากเลยได้เก้าอี้ครบสี่ตัวละ นี่นี่นี่แล้วก็นี่ สั่งมานี่คือซากกระเป๋าเฮ้ยซากกล่อง
ป๊า ดู ป๊าดู
คะ
ซอสเซเลนเฮีย
อ๋ออ่ะกินเลยกินเลยกินเลย อืมยามี่
อืม
อืม เสียใจจังเลยหยุดทั้งทีอากาศไม่ค่อยดี ผมชอบแบบว่าเวลาฟ้าขาวๆใสๆมีแดดอย่างเงี้ย เวลาถ่ายวิดีโอมันจะสวยด้วย กินอะไรคะ ฮะ
No.
อ่ะขึ้นรถเลย รู้สึกว่าช่วงนี้น้ำมันแพงเหลือเกิน ผมจะเติม เก้าสิบแปด ใช่ไหม เก้าสิบแปด มันอยู่ที่ลิตรละหนึ่งดอลหกสิบสองมันหนึ่งดอลหกสิบเอ็ดจุดเก้าก็ตีไปหนึ่งดอลหกสิบสองคูณเรทปัจจุบันมัน สามสิบแปดผมคิดถูกหรือเปล่า ลิตรละสามสิบแปดบาท ที่ไทยลิตรละเท่าไหร่ครับเก้าสิบแปดที่นี่กับที่ไทยเขามันเหมือนกันหรือเปล่า แหมลืมใส่มาส ลืมลืม ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
ลืมมา
นี่หยิบอันนี้ไป อย่างที่บอกนะครับตอนนี้จะเข้าในสถานที่ที่เป็นแบบ ห้างร้านอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่ในอาคารนะครับต้องใส่หน้ากากหมดเลยไม่งั้นเขาจะไม่ให้เข้า หรือตำรวจเห็นอาจจะโดนปรับได้นะครับ แต่ก็ยังสามารถนั่งกินในร้านได้อยู่ในจำนวนที่จำกัดไม่ใช่เทคเอา a y อย่างเดียวแต่ในพื้นที่ล็อกดาวน์ ในเมืองเนี่ยรู้สึกจะเทคเอา a y อย่างเดียว คาเฟ่นี้น่ารัก เขาประกาศขายอยู่ด้วย เป็นคาเฟ่ในบ้านแล้วข้างหลังบ้านจะเป็นที่พักอาศัย น่ารักดี ถ้าเปลี่ยนเป็นสีขาวน่าจะสวยอยากได้อะ มีใครมีตังค์ให้ยืมไหมสักสองแสน ที่นี่ยังดีนะครับว่าคนติดจำนวนเนี่ยไม่ได้เยอะมากแค่หลักสิบ แบบสามสิบ สี่สิบอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้ขึ้นเกินเป็นร้อย แบเรลนี้ล้างมากเลยไม่มีคนมาเดินเที่ยวแถมถนนเขายังปิดอีกเดี๋ยวพาไปดูที่เขาไฟไหม้ มาลองกาแฟเพื่อนซื้อมาเพื่อนชวนมาลอง ร้านเก่าที่ผมทำงานอยู่ นะเขาปิดถนนเพราะไฟไหม้แล้วตรงนี้ก็โล่งเลย ไม่ค่อยมีคนเดิน
ไปรวบแล้วก็รันกลับมา
ไม่หนาวแล้วอ่ะ
เงียบมากครับแถวนี้เงียบกริบเลย
ไม่หนาวแล้ว Blackbird's walking.
ปกติร้านโดนัทนี้จะขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์นี่เป็นเสาร์แรกที่ผมได้กินเพราะทำงานตลอด <laughs> อะอะไรอ่ะลูกหู กางเกงออกมาเหม็นนะ ร้านน่ารักดีเป็นรถตู้เลย อืม เดี๋ยวพามาชูไปเล่น park ว่าเดี๋ยวกลับบ้านแล้ว happy ไหม
จ้าจ้ากัน
มาภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษสิไม่เอาภาษาตุ๊กตา
ภาษาตุ๊กตา
happy ไหม
พูดไม่เป็น
ถึงบ้านละ ก็ หมดไปละหนึ่งวัน อุ๊ปส์ ต่อไปนี้นะครับช่อง Daddy on Duty จะไม่ทำ คลิปเปรียบเทียบระหว่างประเทศไทยกับออสเตรเลียละจะเป็นเรื่องปกติทั่วไปให้ดูจะไม่มาพูดเปรียบเทียบอะไรละก็ทุกคนเห็นกันอยู่เนาะ ทุกวันนี้ผม เปิด Facebook ดูข่าวประเทศไทยนะครับผมผมมองกลับไปในภาพต่างๆที่สื่อมวลชนที่คน เขาเอาออกมาโพสต์มาอะไรเนี่ยผมรู้สึกว่าผมมองอยู่ประเทศที่แบบ ประเทศที่สามประเทศที่เราเมื่อที่เราเมื่อก่อนเรามองดูข่าว ประเทศแบบพม่าหรือกัมพูชาหรืออะไรเงี้ยครับผมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆแบบรู้สึกหดหู่มากเลยโดยเฉพาะข่าวล่าสุดที่คนมานอนรอตรวจโควิดข้างถนนนะครับ บางคนนะไม่ได้เป็นโควิดหรอกมาติดเพราะนอนรอตรวจนี่แหละ <laughs> ผมคิดว่าแบบ มันรู้สึกแย่รู้สึกแบบเฮ้ย อันนั้นคือประเทศไทยจริงๆเหรอวะแบบ หดหู่มากเลยนั่นคือประเทศบ้านเกิดของผมเองครับ ทำอะไรไม่ได้เราทำอะไรไม่ได้จริงๆก็รู้สึกตัวเองว่าโชคดีที่แบบ อยู่ตรงนี้มันแบบไม่หนักไม่มันถึงมันจะแบบล็อกดาวน์อยู่แต่ชีวิตก็แบบไม่ได้ดูแล้วมันน่าเวทนาจริงๆนะในมุมมองผมนะครับมุมมองที่ผมมองผ่าน Facebook มองผ่านสื่ออะไรต่างๆเงี้ย กำลังจะมีข่าวดีครับผมจะกำลังจะมีข่าวดีมาเซอร์ไพรส์แฟนๆช่อง Daddy on Duty ก็ รอฟังกันนะว่าเป็นข่าวดีอะไร ผมก็ยังตกใจตัวเองเหมือนกัน สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ สำหรับใครที่รอจะมาประเทศออสเตรเลียแล้วผมว่ารอยาวๆเลยจริงๆ อีกปีสองปีก็ยังไม่รู้ แต่ว่ามันก็มีข่าวว่าเขาจะเปิดประเทศให้นักเรียนเข้ามาเฉพาะนักเรียนอย่างเงี้ยครับ แต่ก็มันมีการระบาดระลอกสองอีก การระบาดระลอกนี้ก็ไม่ได้เกิดจากผู้คนในประเทศนะครับ มันเกิดจากผู้คนที่กลับเข้ามาในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นลูกเรือหรือคนออสเตรเลียนะครับ แล้วเชื้อมันแบบกระจายจริงๆอะไรเงี้ย ตอนนี้เขาก็เร่งฉีดวัดเขาก็เร่งให้คนไปฉีดวัคซีนกันแบบ เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันภูมิคุ้มกัน ภูมิคุ้มกันหมู่ ซึ่งผมก็บุ๊กไปละ เอาจริงคนรอบตัวผมที่แบบอยู่ใกล้ๆผมไม่ไม่มีใครฉีดวัคซีนเลยนะ อืมโชคดีที่ละแวกที่ผมอยู่เนี่ยไม่มีเคสโควิดเลย มันทำให้การอยู่ใช้ชีวิตที่เนี่ยปกติแค่ต้องใส่มาสก์แค่นั้นเอง เดี๋ยวผมได้ผมจองแล้วจองฉีดวัคซีน <laughs> ทำไมลิ้นแข็งไม่ได้พูดวัคนะ ผมจองฉีดวัคซีนช่วงสิงหาเดี๋ยวผมก็ทำคลิปมาให้ดูไฟเซอร์ ครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปตัดคลิปก่อนเนาะแล้วจะได้โพสต์ให้ทุกคนดูกัน สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ